สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ มาเรียนวิชาศิลปะกับคุณครูหวานนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูวิดีโอนะ เดี๋ยวแม่จะเปิดวิดีโอให้ดูเด็กๆดูไปพร้อมกันนะคะ เชิญค่ะ
วิชานี้คุณครูจะใช้หนังสือ2เล่มนี้ในการเรียนวิชานี้นะคะ รวมถึงสื่อการสอนอื่นๆด้วยค่ะ โดยในเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนก็คือ เรื่องงานศิลปะพื้นฐานค่ะ ในงานศิลปะพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเรื่องหลักๆอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรก รูปร่าง รูปทรง ทัศนธาตุ ส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องรูปร่าง รูปทรงของงานออกแบบค่ะ รูปร่าง รูปทรง และทัศนธาตุ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานั้น ต่างมีรูปร่างและรูปทรงที่ไม่เหมือนกัน เพราะสิ่งที่เรามองเห็นมักมีความแตกต่างกันค่ะ รูปร่างคือ รูปที่มีลักษณะแบน เป็น2มิติ มีความกว้างและความยาว ไม่มีความหนา เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปทรงคือ รูปที่มีลักษณะเสมือนจริง เป็น3มิติ มีความกว้าง ความยาว และมีความลึก เช่น รูปทรงกลม รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งสิ่งที่มีอยู่ในตามธรรมชาติ จะมีรูปร่างรูปทรงอิสระไม่ซ้ำกัน แม้จะเป็นชนิดเดียวกันก็ตาม รูปร่างของสิ่งของที่อยู่ในธรรมชาติ ธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรามีรูปร่างที่หลากหลาย อาจมีความคล้ายกัน หรือแตกต่างกัน ซึ่งก็สร้างสีสันและความสวยงามที่แตกต่างกันไปค่ะ การรู้จักสังเกตรูปร่างสิ่งต่างๆในธรรมชาติ จะช่วยให้นักเรียนมีพื้นฐานทักษะในการทำงานศิลปะมากขึ้น หลังจบคลิปนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆเตรียมสมุดหรือกระดาษดินสอยางลบให้พร้อมเลย แล้วเราจะมาฝึกนะวาดภาพเกี่ยวกับธรรมชาติสัตว์ต่างๆค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อย่าลืมนะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูบอกให้เตรียมอุปกรณ์ เราก็จะได้มาทำอะไรคะ นี่ไงวาดภาพ สวนสัตว์ตัวนี้นี่เองนะคะ ใครวาดเสร็จแล้วอย่าลืมนะ ส่งมาให้แม่หวานดูหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ